โอเค สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสายโซทราทาโรนะคะ วิ่งเหมือนเดิมเช่นเคยเอาพลังงานบวกๆวิ่งวิ่งมาให้ทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่ไข่ขออนุญาตสวัสดี แล้วก็ขออนุญาต welcome to ช่อง Star Astro Tarot ของไข่นะคะทุกคน ไข่จะมาแบบทำคลิปให้ทุกคนอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ยินดีต้อนรับผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านนะคะ ใครที่มาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยเนาะแล้วก็ สำหรับใครที่ต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง wallpaper เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z นะคะทุกคน วันนี้ Pick a Card ในหัวข้อก็จะเป็นตาม ตามหน้าปกคลิปเลย แล้วก็ตาม รายละเอียดของหัวข้อในวันนี้นะคะ แล้วด้วยความที่หน้าปกในวันนี้ไข่ใช้ไพ่หน้าปกเป็นรูป Lover ทั้งสามชุด ก็มาดูกันว่าไพ่กองไหน ดึงดูดใจคุณที่สุดไพ่กองที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ ตามหน้าปกเลย ทีนี้มาดูกันว่าไพ่ในวันนี้ energy เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ชุดกองที่หนึ่งก่อนเนาะ กองที่หนึ่งคือชุดนี้ เป็น Lover ชุดนี้นะคะ ขออนุญาตเอาไพ่สองชุดนี้ขึ้นไป รอตรงจุดนี้ก่อน อือฮึ มาดูกันหน่อยสิว่า พลังงานความรักของพวกคุณไพ่เขาอยากจะบอกอะไรนะคะ มาเช็คพลังงาน มา check up พลังงานกัน พวกคุณ มีรักแท้ ที่คุณจะเจอ ที่เขาจะเข้ามาหาคุณ ในอนาคตนี้หรือไม่ คุณมีพลังงานรักแท้ที่จะเข้ามาในอนาคตหรือไม่คะ ดูหน่อยสิ คุณมีรักแท้หรือไม่ คุณมีรักแท้หรือไม่ ให้ช่วยบอกด้วยค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบอกด้วยสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนี้ คุณมีรักแท้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณหรือไม่คะ คุณมีรักแท้หรือไม่ เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้ คุณมีรักแท้หรือไม่ โอเค อ่ะ คุณมีรักแท้หรือไม่ คุณมีรักแท้หรือไม่ ว้าว ว้าว ขอแสดงความยินดีให้กับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ ไพ่ในกองสี่ไม้เท้าขนาดนี้ คุณมีรักแท้แน่นอน และที่สำคัญไพ่สามใบของคุณสวยฉ่ำมากๆ สวยฉ่ำมากๆ ดูไพ่สามใบของคุณดีๆสิ ดูไพ่สามใบของคุณ โชคชะตา Wheel of Fortune ขึ้น หกถ้วยขึ้น มีอัศวินเหรียญด้วย บอกตรงๆนะว่า ไม่ว่าในตอนนี้คุณจะมีใครอยู่ หรือว่าคุณจะมีใครเข้ามา หรือว่าคุณเป็นคนโสด หรือว่าคุณมีสถานการณ์ความรักดีหรือไม่ดี หรือว่ากลางๆ หรือว่าสุขๆดิบๆอย่างไร Energy นี้ไพ่ต้องการจะบอกโดยตรงเลยว่ายังไงคุณก็มีคู่รักแท้ ยังไงคุณก็มีค่ะ และที่สำคัญไพ่ใน Energy กองนี้เป็นอีกกองหนึ่งที่ชัดมากๆ พรหมลิขิตบันดาลชักพา พรหมลิขิตที่เป็น Energy ที่คุณกับใครบางคนเนี่ย เป็นอดีต เป็นอดีตกันแน่นอนใน Energy นี้ ไม่ว่าจะเป็นบางคนเป็นอดีตที่ติดตามกันมา หรือในกรณีตรงนี้เป็น Energy ที่เป็นคู่รักที่เป็นอดีตที่ต้องกลับมาหากันอีกครั้ง ยังไงก็ต้องหวนกลับมาหากันอีก บางท่านใน Energy นี้มีพลังงานเกี่ยวเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินด้วยนะ โดยเฉพาะการพฤษภมังกร ในบางกรณีมี Energy พลังงานธาตุไฟราศีสิงห์ได้ด้วย มีพลังงาน Energy พิจิกได้ด้วย มีพลังงานกุมได้ด้วย แต่ที่เด่นมากๆเลยคือพลังงาน Energy ดิน และรวมถึงพลังงานธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน อิทธิพลตรงนี้เนื้อคู่กับคุณมีการ คนที่เป็นเนื้อคู่กันตรงนี้มีบางคนที่เจอกันมาแล้ว เกี่ยวข้องกันมาแล้ว และเป็นพวกคู่รักอดีตสำหรับบางกรณีด้วย ที่เป็นเนื้อคู่ที่จะต้องกลับมาเจอกันอีก ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นเนื้อคู่ที่ต้องกลับมาเจอกันอีก ถึงแม้ว่าบางทีคู่รักบางคู่อาจจะมีจังหวะเวลาที่ใช้เวลา take time เวลาที่เข้ามาหากันช้าๆ เพราะอะไรในวันนี้ energy ด้วยความที่มันมีไพ่บางอย่างที่เด่นมากๆ โดยเฉพาะไพ่เนี้ย ยังไงซะ เนื้อคู่ของคุณยังไงเขาก็จะเข้ามาหาคุณ ยังไงคุณกับเขาก็จะได้มีกันได้ไงก็ได้เจอกัน แต่มันจะเป็น energy ที่เขาเรียกว่า เราจะเข้ามาหาเธอแบบช้าๆ มันแค่ให้กับช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม มาในเวลาที่ perfect timing ของกันและกัน แล้วบอกเลยว่าโชคชะตา universe รูพลังงานของเรื่องราว story ความรักของคุณสองคนมากๆ อยู่ใน energy นี้ไพ่ชัดมากๆเลยไหนดูหน่อยสิ ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคุณ นี่เรากองที่หนึ่ง คุณมีเนื้อคู่รักแท้หรือไม่ คุณมีรักคู่เนื้อเอ่อคุณมี เอ่อเนื้อรักแท้เนื้อคู่หรือไม่นะคะ ใน energy ผู้ที่เลือกกองกองที่หนึ่งดูหน่อยสิ เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณมีเนื้อคู่มีรักแท้หรือไม่ คุณมีเนื้อคู่มีรักแท้หรือไม่นะคะ Energy พลังงานไพ่ของคุณในวันนี้ พยายามเหมือนแค่กับว่าคิดเป็น open mind พยายามคิดเป็น open mind Love yourself first หมายให้กับว่าบางครั้งเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่เราคาดไว้เรื่องบางเรื่อง หรือเหตุการณ์อย่างที่มันจะเกิดขึ้น มันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่บางทีเราสามารถควบคุมได้ในเรื่องบางเรื่อง ที่สำคัญคือในวันนี้ค่ะใครอยากจะให้โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนโสด หรือว่าโดยเฉพาะถ้าคุณรอใคร รอใครกลับมาในชีวิต คู่รักที่เป็นรักแท้หรือเป็นแบบเนื้อคู่กันที่ต้องกลับมาหากัน สิ่งที่สำคัญมากๆ พลังงานการดึงดูดที่จะกลับมาหากันได้คือ คุณจะต้องมีพลังงานของการรักตัวเองมากๆ และสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันจะดึงดูดพวกเขาเหล่านั้น ให้เห็นแบบให้เห็นคุณค่าของคุณ ให้เห็นความรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ดึงดูดกับคนนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย มีบางสิ่งอย่างที่รู้สึกว่ามันมีแม่เหล็กบางอย่างดึงดูดให้ฉันอยากเข้ามาหาคนนี้ อยากกลับมาหาคนนี้ อะไรเงี้ย มันมีอยู่ใน energy นี้ค่ะ ไพ่ของคุณเป็นพลังงานที่สวยมากๆ กองที่หนึ่ง ยังไงคุณก็มีรักแท้ มีคู่อยู่ตรงนี้ ที่กงล้อโชคชะตา จะส่งพวกคุณให้มาหากันในเขาเรียกว่าจะส่งพวกคุณให้เข้ามาเจอกัน ให้กลับมาหากัน ใน energy นี้ พลังงานไพ่สวยมาก เป็นพรหมลิขิต เป็น energy แบบ destiny soulmate ทีนี้มาดูไพ่กองที่สองกันหน่อยนะคะ ว่า energy ในวันนี้ไพ่พลังงานเป็นยังไง นี่คือไพ่พลังงานกองที่สอง มาดูกันหน่อยว่า ผู้ที่เลือกกองนี้คุณมีพลังงานรักแท้เนื้อคู่หรือไม่ คุณมีพลังงานรักแท้เนื้อคู่หรือไม่ คุณมีพลังงานรักแท้เนื้อคู่หรือไม่คะ คุณมีรักแท้มีเนื้อคู่หรือไม่ รักแท้และเนื้อคู่ของคุณเขาจะเข้ามาหาคุณ เขาจะเจอคุณในอนาคตอันใกล้หรือยังนะเดี๋ยวดูหน่อยสิ คุณมีรักแท้มีเนื้อคู่หรือไม่ คุณมีรักแท้มีเนื้อคู่หรือไม่คะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนี้ คุณมีรักแท้มีเนื้อคู่หรือไม่ Energy พลังงาน เป็นไพ่อิทธิพลที่เหมือนแบบว่า ใครบางคนที่ พลังงานตรงนี้เด่นมากเลยนะ โดยเฉพาะ energy ธาตุดิน ธาตุดินกับพฤษภมังกร พลังงานตรงนี้มีใครบางคน ใครจะบอกอย่างนี้นะ คนใน energy ที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ มีคนที่เหมือนเคยมีช่วงเวลาดีๆ หรือเคย เคยมีช่วงเวลาที่มีความสุขกับใครบางคน และรวมถึงใครบางคนเคยเป็นครอบครัวกับใครบางคนมาก่อนด้วยใน energy นี้ มีค่ะ แล้วด้วยความที่ไพ่ในวันนี้ พลังงานมันยังมีแบบนี้อยู่ โดยเฉพาะใบนี้เลยใบสุดท้าย เก้าดาบ คือ มันไม่ใช่ว่าคุณจะไม่มีคู่หรือว่าไม่มีรักที่มีความสุขหรือว่าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีรักที่ดีมันมันไม่ใช่เป็น energy แบบนั้นตลอดไปหรอกมันเป็นเหมือนพลังงานชั่วคราวสำหรับใครบางคนตรงนี้ที่หนึ่ง หากคุณอยากได้ความรักที่สมหวังหรือว่าคุณรอชีวิตรักแต่งงานหรือคุณรอความรัก long term ความรักซีเรียสจริงจังความรักระยะระยะยาวแล้วคุณยังรู้สึกว่าเหมือนคล้ายๆกับโอเคมันยังไม่สมหวังตรงนั้นมันยังไม่ success สำเร็จกับตรงนั้น ไม่เป็นไร สำหรับคนโสดบางท่านหรือคนที่เคยมีประสบการณ์ความรักมาแล้วมัน fail มาหรือเรื่องความรักมันยังทำให้รู้สึกเครียดหรือปวดหัวหรือกังวลหรือทุกข์ใจไม่เป็นไร ผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปก่อนใน energy นี้ สำหรับบางท่านแล้วก็ในพลังงานกองนี้เป็นอีกกองหนึ่งที่ในบางกรณีบางคน เป็นพวกพลังงานของ energy ที่เหมือนแบบว่า มันคล้ายๆกับความรักที่บางทีมันมีปัญหาหรือมีความทุกข์ได้ มีอุปสรรคได้แล้วเหมือนรอให้สามารถที่จะกลับไม่ว่าจะเป็นคู่รักบางคู่อยากให้กลับมาเป็นคนรักที่ดีต่อกันหรือเป็นความรักที่ดีหรือเป็น energy ของคนบางคนที่มีพลังงานศาสตร์ที่แบบว่าเหมือนรอให้กลับมาเป็น คนในบ้านเดียวกันหรือคนในครอบครัวเดียวกัน หรือ คนที่เข้าใจกันได้อีกครั้งหนึ่ง หรือเหมือนให้กับว่ากลับมาเป็นเหมือนแบบ คู่รักหรือครอบครัวที่อบอุ่นได้อีกอะไรเงี้ยมันมีอยู่ใน energy นี้สำหรับบางท่าน มันมีอยู่ใน energy นี้สำหรับบางคนอืม เพราะฉะนั้นถ้าใครยังรู้สึกว่าโอ้ฉันยังรอรักแท้อยู่หรือบางทีฉันรอใครเป็นพิเศษหรือว่าฉันรอความรักความสัมพันธ์ของของใครกับของของใครบางคนตรงนี้ระหว่างฉันกับเขาให้กลับมาเป็นเหมือนคู่รักที่เข้าใจหรือครอบครัวที่เข้าใจหรือเหมือนคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันมาก่อนหรืออยู่ในชายคาเดียวกันมาก่อนหรือคนที่เคยมีเหมือนแบบว่ามีความทรงจำหรือมีเขาเรียกความผูกพันอะไรบางอย่าง มันมีอยู่ในใน energy นี้ที่บางคนเหมือนรอให้สถานการณ์ความรักเข้าใจคลี่คลายหรือเป็นไปทางที่ดีแล้วก็รวมถึงแน่นอนคนโสดบางท่านที่ยังรู้สึกว่าฉันยังรอความรัก long term ฉันยังรอเนื้อคู่ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าโอเคคือนี่คือรักที่ปลอดภัยแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น energy ในกองนี้ใครอยากจะให้กำลังใจสำหรับบางท่านไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคุณยังมีความรักที่มีปัญหาอยู่หรือสองคุณยังมีเรื่องรักที่ทำให้รู้สึกทุกข์ใจอยู่หรือสามคุณยังรอใครบางคนให้กลับมาไม่ว่าจะเป็นกลับมาเป็นคนรักหรือกลับมาเป็นครอบครัวแล้วยังรู้สึกว่ามันยังไม่ success หรือยังไม่สำเร็จอยู่และรวมถึงคนโสดที่ยังรอรักที่ดีอยู่ให้กำลังใจสำหรับหลายท่านตรงนี้ ใน energy นี้ ใครขอดูหน่อยสิว่าไพ่พลังงานของ นางฟ้าเขาอยากจะบอกอะไรใน energy กองนี้อืม พลังงานไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรอยู่ในสิว่าพลังงานความรักของคุณ energy คุณมีพลังงานเนื้อคู่ รักแท้ที่จะเข้ามาในอนาคต หรือไม่อะไรยังไงเนี่ยดูหน่อยสิ พลังงานความรักของคุณเป็นไงคะ Energy มีพลังงานเขาเรียกว่าเป็นการ ปลดปล่อย ปลดปล่อยตัวเองไม่ว่าจะเป็นปลดปล่อยจากความคาดหวังมากๆปลดปล่อยจากความทุกข์เศร้าโศกปลดปล่อยจากความเครียด ปลดปล่อยตัวเอง ในลักษณะที่เหมือนแค่ให้กับว่า อะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจกังวลทุกข์ใจ รู้สึกคิดมากในเรื่องของความสัมพันธ์หรือใดๆหรือคิดมากคาดหวังมากกับเรื่องราวของอ่าเกี่ยวกับความรักใคร่ๆอะไรเงี้ยพยายามปลด ปลดแอกตัวเองตรงนั้นออกไปที่สำคัญคือ energy ตรงเนี้ย ไพ่ของคุณจริงๆแล้วไข่ต้องต้องใช้ใบเดียวนะจริงๆแล้วมันจะต้องออกมาใบเดียวแต่กลายเป็นว่าไพ่เขาอยากออกมาสองใบที่พลังงานใน energy นี้มีมีมีไพ่ retreat กับ Truelove ไพ่ต้องการมาจะจะมาตอกย้ำว่าโอเคพลังงานของบางท่านอ่ะมีรักแท้ค่ะ มีรักแท้แต่บางครั้งมันอาจจะต้องผ่านจังหวะช่วงเวลาของความผิดหวังผ่านความเครียดผ่านความทุกข์ผ่านความคิดมากผ่านความไม่สบายใจผ่านความกังวลใจกับเรื่องราวใครๆหรือเรื่องของใครบางคนได้ ซึ่งไม่เป็นไร energy ในพลังงานตรงนี้ยังหมายถึงว่า เขาเรียกว่าเป็นคู่รักบางคู่โดยเฉพาะพวกคู่ที่มีปัญหาด้วยในกรณีของพวกคู่รักแท้หรือว่าคู่ที่เป็น energy ของความสัมพันธ์ที่มีปัญหามันจะต้องเหมือนรอจังหวะของการเหมือนแบบว่ากลับมาคุยกันเหมือนแค่ว่า ถอยหลังคนละก้าวแล้วหาจุดที่มันเคลียร์กันได้หรือบางที พยายามที่จะ หาทางออกอะไรบางอย่างเพื่อให้สามารถที่จะ treat กันและกันหรือว่าหาข้อตกลงอะไรดีๆหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างที่มันออกมาในผลลัพธ์ที่ดีระหว่างคุณกับใครบางคนสำหรับในบางกรณีตรงนี้โดยเฉพาะพวกคู่รักที่มีปัญหาหรือพวกคู่รักที่มี energy ของการแบบว่า รอกลับมารอการปรับความเข้าใจหรือรอการกลับมาคืนดีกันหรืออะไรก็ตามแต่แต่ในพลังงานนี้ energy คนโสดบางท่าน ไพ่ต้องการจะตอกย้ำว่าโอเคคือถ้าเราคาดหวังรัก long term ถ้าเราคาดหวัง energy ความรักที่มี soulmate true love the one ที่เราเรียกหารอคอยอยู่ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในโมเมนต์ตอนนี้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม ไพ่ต้องการจะบอกแบบนั้นสำหรับบางท่านตรงนี้ ทีนี้ มาดูไพ่กองที่สามกันหน่อยสิว่า energy ไพ่กองที่สามในวันนี้จะเป็นยังไงเนาะ นี่คือไพ่กองที่สามนะคะมาดูกันว่าพลังงานไพ่กองที่สาม พลังงานจะเป็นยังไง ผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม คุณมีรักแท้เนื้อคู่หรือไม่ คุณจะมีรักแท้เนื้อคู่เข้ามาในชีวิตของคุณหรือไม่ดูหน่อยสิคุณมีรักแท้เนื้อคู่หรือไม่ คุณมีรักแท้เนื้อคู่หรือไม่คะสำหรับโอเค คุณมีรักแท้เนื้อคู่หรือไม่ไหนดูหน่อยไพ่กองที่สามนี้คุณเลือกไพ่กองที่สามนี้คุณมีรักแท้เนื้อคู่หรือไม่ คุณมีรักแท้หรือเนื้อคู่หรือไม่ โอเค ไพ่ energy พลังงานหมายให้กับว่า ทุกอย่าง คือไข่มีความรู้สึกว่าบางคนในกองเนี้ย พลังงานเป็น energy ของการอยากจะให้คุณเหมือนเริ่มต้นใหม่ หรือ beginning อืม เริ่มต้นเพื่อได้มีความสุขได้ใหม่อีก หรือบางคนเป็นการเริ่มต้นกับไพ่มี energy สิบเหรียญด้วย ซึ่งเป็นไพ่ที่สวยมากๆหมายให้กับว่า เรื่องของความรักมันยังมีอะไรบางอย่างที่รอให้เราเสี่ยง รอให้เราท้าทาย รอให้เราผจญภัยได้อยู่ตรงนี้อยู่ และเป็นในลักษณะของการเริ่มต้นใหม่กับบางอย่างด้วยใน energy นี้ คือถ้าพูดตรงๆนะ คือมันเป็นลักษณะที่เหมือนแค่ว่าไพ่ของคุณในวันนี้ บางคนคุณอาจจะมีช่วงเวลาที่ดีหรือมีช่วงเวลาที่แบบว่ามีความมีประสบการณ์ความสัมพันธ์ที่แบบมีมีประสบการณ์ดีๆ หรือมีประสบการณ์ที่มีความสุขในบางครั้งกับบางคนในชีวิตที่ผ่านมาได้สำหรับในบางกรณีมีแต่ energy ตรงนี้พลังงานแน่นอนมันมีวันที่ดี มันมีภาพที่ดี มันก็มี energy ที่ไม่สมหวังผิดบักผิดหวังหรือมี energy ของการหมายความว่าบางครั้งในไพ่แบบนี้หนึ่งถ้าตัวคุณไม่ใช่คนที่เหมือนแบบว่าทำให้ใครบางคนเสียใจหรือเหมือนแบบว่าเหมือนทำให้ใครบางคนรู้สึกว่าว้าวคุณหักหลังเขา มันก็จะเป็น energy ที่บางท่านตรงนี้บางคนในกองนี้คุณอาจจะมีประสบการณ์ของการถูกหักหลังได้ในบางกรณี หรือบางทีถูกทำให้รู้สึกว่าว้าวเหมือนเหมือนใครบางคนที่บางทีเราไว้ใจ อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าว้าวบางครั้งคือ บนโลกนี้มันอาจจะดูเหมือนเป็นอะไรที่แบบเราเราจะต้องเราจะต้องไม่คาดหวังอะไรมากนะเพราะบางทีถ้าเราคาดหวัง หรือเราเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่ามีความปรารถนา แล้วก็มีการยึดติดคาดหวังมากเกินไปมันกลายเป็นว่าถ้ามันไม่ได้เป็นตาม plan หรือไม่ได้เป็นแบบแบบที่คิดไว้ เราก็จะรู้สึกเหมือนโดนถูกหักหลัง จากคนที่เราแคร์หรือคนที่เราคาดหวังมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีอยู่ใน energy นี้ได้สำหรับบางท่าน แต่มันไม่ใช่ในกรณีทุกคน ทีนี้ในพลังงานตรงเนี้ยไพ่ของคุณมีพลังงานไพ่ปิดได้ Temperance ด้วยซึ่งมันเป็น energy หมายให้กับว่า ในไพ่เนี้ยเขาต้องการอยากจะให้คนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดเนี้ยเหมือนให้กับว่าบางครั้งมันมีทั้งวันที่สุขและวันที่ทุกข์ได้ หรือมันมีทั้งช่วงเวลาที่บางคนมีประสบการณ์ที่ดี แล้วบางคนก็มีประสบการณ์ที่ร้ายได้ใน energy นี้ แน่นอน ทีนี้ไพ่ของคุณใน energy นี้เขาต้องการหมายให้กับว่า พยายาม balance ชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของความรักด้วย พยายามอยู่ตรงกลางให้เป็น พยายามไม่ต้องเหมือนแบบว่า lean ไปทางไหนหรือเอียงเอนไปทางไหนมากนัก ในเรื่องของความรักนี่โดยเฉพาะในเรื่องของการทุ่มเทในความรักหรือในเรื่องของการคาดหวังในความรักหรืออะไรนู่นนี่นั่นในพลังงานนี้ แล้วรวมถึง energy นี้ พลังงานของคุณเป็นในลักษณะที่หมายให้กับว่า การรอ positive การรอเหมือนคล้ายๆกับพลังงานบวก ให้เข้ามาหรือไหลเข้ามาในชีวิตรักให้มากขึ้น การที่อยากจะเจอคนที่ positive การที่อยากจะเจอคนที่เป็นพลังงานบวกให้กับคุณ การที่อยากจะเจอลักษณะของคนที่เขากับคุณสามารถที่จะ compromise กันได้ ยืดหยุ่นด้วยกันได้ จูนกันได้ ปรับความเข้าใจกันได้ หรือเป็นรักที่มันพอดีกันได้ อยู่ใน energy นี้ เพราะว่าไพ่แบบนี้บอกเลยมีคนที่มีพลังงานของประสบการณ์ในความรักที่จบไม่สวยมาสำหรับบางท่านตรงนี้ ในบางคนตรงนี้ ถามว่าแน่นอนไพ่ของคุณ Temperance เป็นไพ่ที่บวกแน่นอนค่ะ มันจะมีเหมือนคล้ายๆกับว่าแนวโน้มที่ดีในเรื่องของความรักในอนาคต หรือสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่บวกมากขึ้น หรืออะไรหลายอย่างที่มันรู้สึกว่าโอเคมันผ่านไปได้มันไหลไปได้ แต่ในวันนี้ไพ่ยังต้องการจะสื่อว่าเฮ้ยถ้าเรื่องของความรัก ถ้าสมมติว่าคุณแบบแบบคาดหวัง หรือเรียกหาหรือลักษณะเหมือนแบบว่าถามหากับในลักษณะของเนื้อคู่ไปเลย คู่แท้ไปเลย อันนี้เน้นให้กับพลังงาน energy ของคนแบบโสด หรือว่าเป็นคนที่เหมือนแบบรอความรักอยู่หรือรอใครอยู่นะ energy ตรงนี้คือพยายามเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ balance keep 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 your life balance ที่สำคัญคือเหมือนแบบว่าพยายาม live your life แบบใช้ชีวิตแบบ positive thinking นึกออกปะเออ และที่สำคัญคือเป็นในลักษณะที่เหมือนแบบว่าบางทีเฮ้ยเราอาจจะไม่ต้องคาดหวังในเรื่องของความรักหรือคาดหรือทุ่มเทกับไปในเรื่องของความรักมากนักในโมเมนต์ในปัจจุบันตรงนี้ในตอนนี้ เพราะไพ่เหล่านี้มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตข้างหน้าที่เรามีการเช็คอยู่เรื่อยๆ ไพ่ตรงนี้จะเป็นพลังงานของบางท่านเท่านั้น เพราะอะไรไพ่ในวันนี้ของคุณอะสังเกตเลยว่าในกองของคุณมี The Fool ขึ้นอยู่ซึ่งเหมือนให้กับว่ามันเป็นพลังงานที่ไพ่นี้เป็นไพ่เลขสิบใช่ไหมมันเหมือนให้กับว่าวงจรที่แย่ๆมันจะจบไปในชีวิตของคุณในเรื่องของความรัก วงจรของคุณรอดิเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆพลังงานที่ดีท็อกซ์อะไรบางอย่างเพื่อ cleansing ให้รับรักดีๆเข้ามาได้มากกว่านี้หลังจากนี้หรือได้รับการเริ่มต้นใหม่ที่ดีไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นกับใครคนไหนก็ตามอะไรเงี้ยค่ะอืมแต่ในตอนนี้อย่าเพิ่งมองหากับรักที่แบบกระโจนลงไปเลยทุ่มเทไปเลยแบบสุดตัวอย่าเพิ่งเพราะใน energy ของไพ่ในวันนี้ที่มากับในกอง The Fool ด้วยมันเหมือนกับว่าโอเคคือทุกอย่างมันยังมันมันยังมีโอกาสที่ให้บางคนคือแบบโอเคฉันมีโอกาสในการเริ่มต้นได้กับเรื่องของความรักแต่ฉันจะต้องเหมือนแบบว่าระมัดระวังมากขึ้น balance มากขึ้นอยู่ให้เป็นมากขึ้นระวังตัวตัวเองให้มากขึ้นรักให้เป็นมากขึ้นอะไรเงี้ยมีสติให้มากขึ้นในพลังงานตรงนี้ทีนี้ขอดูหน่อยสิว่าไพ่ของนางฟ้าอยากจะบอกอะไรเนาะ พลังงานของผู้ที่เลือกกองที่สามขอดูหน่อยสิว่า พลังงานความรักของคุณเป็นไง คุณมี energy ที่จะ มีพลังงานรักแท้ เนื้อคู่หรือไม่คะไหนดูหน่อยสิ โอ้ว้าวโอเคเนี่ย Love yourself first พยายามรักตัวเองให้มากๆนะ พยายามรักตัวเองให้มากๆ เพราะว่าความรักตัวเองของคุณเนี่ย มันจะเหมือนแบบ detox แล้วดึงดูดพลังงานรักที่ดีๆอ่ะเนี่ยเห็นป่ะไข่ไข่เชื่อมั่นไข่เชื่อมั่นจริงๆค่ะว่าโอเค คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรนะ คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอเคฉันฉันมีฉันมี ความรักที่ดีหรือว่าฉันมีการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็รวมถึงฉันมีเนื้อคู่ที่รอฉันอยู่อะไรเงี้ย ในบางกรณีตรงนี้ และที่สำคัญคือ ไพ่ของคุณอะ Temperance มันขึ้นมากับไพ่ Energy The Fool The Fool คือไพ่พลังงาน New Beginning New Journey New Beginning การผจญภัยใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ พลังงานความรักที่สามารถที่เริ่มต้นได้ ฟื้นตัวได้ อะไรเงี้ยค่ะ อยู่ใน energy นี้ และพลังงานของคุณในวันนี้ไพ่ Newlove ขึ้น เพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ตรงนี้ที่คุณมีประสบการณ์ที่ไม่ว่าจะเป็นการจบไม่สวย ความรักที่มันผิดหวัง ความรักที่มันเสียใจเจ็บปวด หรือการถูกหักหลัง หรือการหลอกลวง หรืออะไรใดๆ เออ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดๆ คืออยากจะบอกว่า มันจะมีการเริ่มต้นให้กับคุณค่ะ แน่นอนมันจะมีการเริ่มต้นให้กับคุณ แต่ว่าเฮ้ย พลังงานตรงเนี้ย การเริ่มต้นแบบว่า เขาอยากจะให้ทุกๆทุกสิ่งทุกอย่างพยายามให้กับว่ามีสตินั่นแหละ อย่างที่ใครบอก พยายามมีสติแล้วก็คบใครดูใคร เหมือนแค่กับว่า ให้เราอย่าลืมที่จะต้องเหมือนเป็นตัวเอง และมีและมีใจที่รักตัวเองและ treat ตัวเองให้ดี แคร์ความรู้สึก แคร์ใจของตัวเองด้วย เพื่อไม่ให้เราสูญเสียความเป็นตัวเอง มันจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งมากๆที่สำคัญ ในการดึงดูดพลังงานความรักหรือดึงดูดใครในชีวิตนะคะ แล้วก็ ไพ่ตรงนี้ไข่มีความรู้สึกเลยว่า โดยเฉพาะขอเน้นเลยนะ คนที่เป็นเจ้าของไพ่กองเนี้ย หากคุณมีวันแย่ๆมา คุณจะได้รู้สึกฟื้นหรือตื่นขึ้น หรือ beginning หรือได้มีวงจรที่เริ่มต้นใหม่หรือเกิดใหม่ นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เหมือนแบบบางทีเขาเรียกว่า สรุปเลยคือการที่เราจะมาคาดหวังที่เราจะเหมือนอยู่ดีๆจะเจอแบบเนื้อคู่ หรือว่ารักแท้แบบตูมไปเลยในตอนนี้คือ อาจจะยังไม่ต้องเหมือนคิดไปถึงขนาดนั้น แต่ขอให้คิดว่าถ้าเราผิดหวังมา ไม่ว่าจะเป็นผิดหวังมาสดๆ หรือผิดหวังมาไม่นาน หรือผิดหวังมาก่อนหน้านี้ หรือในปีนี้ หรือหรือบางคนเป็นเอจีที่เกิดมาก่อนปีนี้ได้ด้วย พยายามขอให้รู้ไว้ว่าคุณจะมีพลังงานชีวิตที่สามารถที่จะเหมือนแบบ ดีท็อกซ์อะไรที่ไม่ดีแล้วมีการเริ่มต้นใหม่ได้ นี่คือ energy ในวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆ วันนี้ไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดดิ่งให้ไข่ด้วย แล้วก็ใครต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัว ก็ทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช เอ ไอ Z ใครต้องการช้อปปิ้งกับ Shopee ก็มาช้อปปิ้งได้ในแท็กสินค้านะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ